สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเก็บมะนาวสวนหลังบ้านนะคะ เอ้า ช่วงนี้มีคนมาอยู่บ้านหลังนอกนะคะ ต้นไม้ต้นไหลก็สดชื่น ชุ่มชื่นนะคะ
อันนี้เขาเอิ้นว่าอิหยังก็เอิ้นว่าหยังก็ <laughs> มะนาวสีบ่บ้านเฮามะนาวน้อย
มะนาว
บักนาวน้อยครับ มะนาวน้อยลูก
หน่วยใหญ่เด้
เล็กๆนะครับ แต่ว่าเวลาไปตำส้มตำมันจะหอมนะครับ ตัวนี้มันสิหอมเด้
น้ำหลาย
แม่นน้ำมันเต็มเลยนะครับ อันนี้บีบบีบเบิ้งนี่มันสิรู้สึกได้เลยครับ มันสิเป็นเบมๆแสดงว่าน้ำมันเต็มที่แล้วนะครับ
หอมจังเลย
ตัวนี้พร้อมที่จะเก็บนะครับ ถ้าบ่เก็บมันสิโลนเด้ครับ อันนี้ อีกจักหน่อยเนี่ยมันก็สิโลนนะครับก็หลายนะครับ ต้นเดียวได้นี่ ต้นเดียวมัน
มันเต็มหมดแล้ว
กิ่งก้านสาขามันออกนะครับ
เก็บแต่ตัวพูดตัวพูด
นี่เด้หลายนะครับ อันนี้เก็บไปเป็นบางส่วนแหละครับนี่ เก็บไปแน่แล้วนะครับ ก็เลยมาเก็บเล่มอีกมื้อนี้ครับ พวกนี้ก็ได้หมดนี่นี่ นี่พวกนี้นะครับ พวกนี้ก็ นี่ มันจะน้ำตึงมากนะครับ นี่ แต่ว่าเบมเบม
หอมดีป่ะ
เบมนี่ อันนี้ก็เก็บพอได้กินซะก่อนนะครับ
เก็บพอได้กินในครัวเรือนบ่ต้องซื้อ
เพราะว่าก็ ครับจงไว้
ใส่ตู้ไว้
เก็บเรื่อยๆหอมมาก
เก็บเรื่อยๆตำ
หอมอีหลีแล้ว
หอมค่ะค่ะพี่น้อง
ส้มตำนี่มันจะหอมมากนะครับ
อืมเอาไปกันใส่แจ่วกินกับหอมนี่นี่
บ้าน เฮาเอิ้น บักนาวสีเด้ในบ้านเฮาเอิ้นบักนาวน้อย
อืม น้ำลายคือแตกเลยคือจื้อๆอะไร
<laughs>
เอาพี่น้องฝากพี่ตอนน้องนะคะ
เอาได้ส่ำนี้ก่อนล่ะบ่เอาหลาย
<laughs> พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
<laughs>